นะคะที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับ episode นี้เรายังอยู่กับงามบุปผาสกุณานะคะ ตอนนี้ที่ประเทศจีนก็จบไปแล้วครบ 32 ตอนของส่วนที่ 1 ค่ะ ส่วนส่วนที่ 2 นั้นเดี๋ยวพวกเราต้องรอว่าเขาจะให้ on air ในตอนไหน แต่ทุกคนก็ลุ้นว่าน่าจะเป็นปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะห่างกัน 6 เดือนจากซีซั่นที่ 1 หรือว่าห่างกัน 10 เดือนจากซีซั่นที่ 1 ยังไงเราก็ยังได้ดูในปี 2025 อยู่ดีค่ะสำหรับใน episode นี้เรามาพูดถึงตัวละครซึ่งมีแนวอารมณ์ที่ซับซ้อนมากเลยนะคะ ตัวละครตัวนี้แสดงได้ยากมาก แต่ก็โชคดีได้คุณเว่ยเจ๋อหมิง มารับบทเป็นหลิวซางนะคะ ในส่วนของละครนั้นเป็นตัวละครที่แบบอยากจะไปในทางที่ดีนะ มีปณิธานที่ดีแต่ว่าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าตันไปหมดเลยหันซ้ายก็เจอท่านพ่อท่านแม่ที่เป็นแบบนั้น แล้วก็หันขวาก็เจออ๋องหนิง แล้วก็หลี่โหยเจิ้นซึ่งแหมไม่ยอมปล่อยเขาไปเลยนะคะ รักมากจะเอามาเป็นหลัวให้ได้นะคะ ผู้ชายคนนี้ค่ะ ก็ทำให้หลาย ๆ ท่านแล้วก็รวมทั้งคนจีนเนี่ยนะคะ เขาก็รวมทั้งพวกเราด้วยที่ดูอยู่ก็จะรู้ว่าบทของหลิวซางนั้นมีอะไรอะไรเยอะแยะมากมายไปหมด แล้วก็ดูอึดอัดนะคะ แล้วก็มีความกดดันมาก ๆ เลย ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ยากกว่ามาก ๆ เลยกับตัวละครเจียงฉางหยางซึ่งเป็นพระเอกนั่นเอง พระเอกดูท่าจะเล่นง่ายกว่านะคะ ในช่วง